กำลังหิว แหม อยู่ยากอยู่ยากเลยว่ะ สวยแล้วซะแล้ว 2 โมงกว่าแล้ว เพิ่นบ่ทันได้กินข้าว เพิ่นก็เลยหิว มาจ้ะพี่น้องคะ ลองให้เพิ่นหัดให้เพิ่นกินใบผัก ใบผักอัน ไปขอเขาเจ้า ผู้เขาเจ้าปลูกผัก บัดนี้มันเศษเหลือเด้อ เอามาสับให้เพิ่นพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นใบใหญ่ๆ เลยเพิ่นก็สิกินลำบากแหน่จักหน่อย เป็ดอี้เหลียง เป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แหละพี่น้องค่ะ เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินนำบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ไคแหน่ อันมันมีอันใบผักเหลือๆ จากสวนเพิ่นพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่กินดีดีดี เป็ดได้เดือนกว่า ได้ประมาณเกือบสิบ่ทันได้ครึ่งดอกพี่น้อง บ่ทันได้เดือนครึ่งซ้ำเด้ ก็โตใหญ่แล้ว โตเป็นโลแล้วเด้พี่น้อง เทียบกันกับไก่ เอามาพร้อมกัน ไก่ก็ยังส่ำกำปั้นนี่แหมพี่น้องค่ะ มันใหญ่ไวอีหลีเด้ คันได้กินสมบูรณ์เต็มที่เขาเจ้าก็สิใหญ่อยู่ แต่ว่าก็บ่อยากเลี้ยงให้อ้วนไวปานนั้นแหมพี่น้องค่ะ ก็เลี้ยงแบบให้เป็นเวลาเอา บ่ต้องว่าไปเน้นหัวอาหารคักแน่ปานนั้น เบิ่งใบผักเพิ่นแหน่ มีแต่งามๆ พี่น้องค่ะ เลี้ยงไปก็เพลินไปเด้อพี่น้อง เฮาก็ซื้อเพิ่นมาตั้งแต่ตอนแรกนี่ล่ะ ตอนพอมันใหญ่ พอมันได้ไข่ เฮาก็เพาะเอง เพาะเองก็คือหาตู้ฟัก เฮ็ดเองก็แล้วแต่แต่ละคนว่าสิเฮ็ดไปแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไป ก็อาหาร หัวอาหารแม่เก่งก็บ่ให้กินหลาย ก็ผสมแหน่ ก็แต่ก็ต้องมี แต่ว่าบ่ได้ให้กินหลายคักนะ ผสมกับฮำกับข้าวปายนะพี่น้อง ว่างๆ ก็สิมีข้าวเปลือก ทิ้งใส่ฮางไว้ให้เพิ่นนะพี่น้อง เอามาลูกมา มันก็ยังย้านๆ อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เดือนกว่านี่ก็เริ่มฮ้องออกเสียง ก็เริ่มฮู้แล้วพี่น้องว่าโตผู้โตแม่นะ ถ้าเกษตรบ้านๆ เฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ดีที่สุด ไว้กินนำ เพราะอันไว้ขายนำก็เป็นรายได้เสริมเนาะพี่น้อง คันก็อยู่ที่คนมักเด้ คือว่าล่ะ ผู้มัก คันผู้บ่มักก็เลี้ยงบ่ได้ เลี้ยงแต่อยากรวยเลยนี่มันก็ยากอยู่พี่น้องค่ะ เอาไปเฮ็ดไป ไปจั่งซั้นล่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจซุมื้อนี่ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เว้าอีหยังมากมาย รายจ่ายก็สูงพอแฮงล่ะ จะว่าค่าหยัง เฮาก็เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะพี่น้องค่ะ เศรษฐกิจสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง คือคนแต่เก่าเฮา อัน ผู้เฒ่าแต่เก่าเฮาเพิ่นก็เลี้ยงหมูเนาะ ไว้เทื่อละสองโต สามโต เพิ่นก็เลี้ยง เพิ่นก็ไปหาผักหาหยังมาต้มมาหยัง แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ยากแล้วล่ะพี่น้อง บ่มีแล้ว หายาก มีตั้งแต่หมูฟาร์ม หมูตลาด ก็ยามันหลายเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าก็ฉีดยาใส่นำหัวอาหาร เขาเจ้าก็จะว่าปรุงอิหยังใส่แน่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาให้เฮากินบัดนี้ โอ้ย จะว่าเขาฉีดหยัง อยากปลอดภัยก็เลี้ยงไว้เจ้าของนิดๆ น้อยๆ เอาพี่น้อง หาใบผักใบหญ้ามาให้มัน อันนี้สำหรับบ้านๆ เด้ สำหรับพี่น้องเอฟซีแบบ อยู่ตะมะตะแมะคือแม่ใหญ่เก่ง ต้องไปคิดหยังหลาย คิดหลายก็ปวดหัว มีไต้เล้า มีเถิบก็หาไก่หยังมาเลี้ยงไว้ เวลามันใหญ่มันก็ เฮาเบิ่งเฮาก็สบายตาสบายใจ มีข้าวเปลือก ข้าวเปลือกมันถืกกะ เอาข้าวเปลือกนะพี่น้อง เสริมเข้าไป แม่ใหญ่เก่งอันก็มีข้าวเปลือกเนาะ ก็เลย เอามากินลูกมา เดี๋ยวสิไปขอเพิ่นใหม่อยู่นี่ ผักเพิ่นหลาย เพิ่นปลูกผักขาย เพิ่นปลูกผักขายแล้วผักเพิ่นก็เหี่ยวถิ่มเนาะพี่น้อง ใบผักเนาะ เอามาแม่ลูกหละ เอา มื้อนี้ก็กินส่ำนี้ล่ะพอ บ่ต้องกินหลายดอก แต่ว่ายามว่างๆ เพิ่นก็หาแหบกินไปของเพิ่นเรื่อยเปื่อยล่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่ติดตามแม่ใหญ่เก่งเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ